เพื่อนๆครับผมจะให้เพื่อนๆดูนะฮะว่าทำไม น็อตเพลาลอยของ L นั้น แบบนี้จึงแข็งแรงนะฮะเพราะว่าเขาจะใช้น็อตใหญ่มากเลยครับนี่ฮะ น็อตเขาจะใหญ่แล้วก็น็อตเขาจะเสียบมาจากด้านบนนะครับแล้วก็มีการขันหัวน็อต แล้วก็มีการบานหัวน็อตด้วยครับเพื่อกันหลุดนะฮะ น็อตเพลาลอยแบบนี้จึงแข็งแรงครับ ไม่ค่อยจะหวานไม่ค่อยจะรูดง่ายนะฮะ นี่ครับเขาจะเสียบทางด้านบนลงไปนะฮะ ตอกทางด้านบนลงไปเสร็จปุ๊บเขาก็จะขันอยู่ใต้ล่างด้วยใช้หัวน็อตขันนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็มีการบานหัวน็อตด้วย นี่ จึงแข็งแรงครับแล้วก็ไม่ค่อยจะหวานไม่ค่อยจะรูดง่ายนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับ เขาก็จะใช้วิธีการที่ ตอกลงไปนะฮะเขาก็จะมีฟันเฟืองอยู่เล็กๆเป็นเฟืองจำปาเสียบลงไปนะครับแล้วก็ขันล็อกไว้ด้านล่างอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มันแข็งแรงครับ น็อตแบบนี้จึงแข็งแรงมากๆนะครับไม่ค่อยมีโอกาสหมุนตามนะครับ ไม่ค่อยมีโอกาสหวานด้วยนะฮะ ให้เพื่อนๆดูครับดูความแข็งแรง เห็นไหมครับ น็อตแบบนี้จะแข็งแรงนะครับ นี่ครับแล้วก็น็อตที่ขันนั้นก็จะเป็นน็อตใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ น็อตตัวเมียจะเป็น ลักษณะแบบนี้ เป็น ลักษณะแบบใหญ่มากๆเลยเห็นไหมฮะ สามารถขันเข้าไปล็อกล้อเราได้สบายๆ ครับก็จะมีความแข็งแรงนะเห็นไหมครับ ค่อนข้างที่เวลาที่ ขันน็อตออกเนี่ยนะครับนะฮะน็อตตัวนี้จึงไม่ค่อยมีโอกาสได้ คลายออกสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเนื่องมาจากความแข็งแรงในการที่ มีจุดล็อกของเขาเนี่ยนะครับ ค่อนข้างดีกว่านะฮะ เพลาลอยบางรุ่นนะครับก็จะใช้ น็อต หลักแบบนี้ ใช้การตอกลงไปทางด้านนี้นะครับบางรุ่นนะฮะเขาก็จะตอกลงไปด้านนี้ด้านเดียว แล้วก็ขันน็อตอยู่ด้าน ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดจำปามันหลวมหรือว่าน็อตมันแน่นเกินเขายิงออกยิงเข้าไม่กี่ทีเนี่ยนะครับบางรุ่นเนี่ยก็จะทำให้ น็อตตัวหลักนี้หมุนตามได้นะฮะก็มีวิธีการแก้นะครับถ้าเกิดว่าน็อตตัวหลักหมุนตามนะฮะบางคนก็จะใช้ ลวดเชื่อมเลยนะครับเชื่อมให้มันติดกับจานเบรกเลยหรือไม่ก็ใช้เหล็กเอามาพาดนะครับเหล็กเอามาพาดแบบนี้นะครับ จากน็อตตัวหนึ่งไปสู่น็อตอีกตัวหนึ่งแล้วก็เชื่อมทั้งสองตัวให้มันติดกัน น็อตตัวหลักนี้มันจะได้ไม่หมุนตามนะครับแต่ที่ผมให้เพื่อนๆดูตัวนี้นะฮะ ผมจะให้เพื่อนๆดูว่าความแข็งแรงมันจะน่าจะมีเยอะกว่านะครับด้วยความเข้าใจของผมนะ นี่แหละครับน็อตเพลาลอย ลักษณะแบบนี้ก็จะแข็งแรงดีนะครับ น็อตของเพื่อนๆบางท่านนะฮะหรือว่าเพลาลอยบางรุ่นเนี่ยนะครับก็จะเป็นน็อตที่ สวมลงไปอย่างเดียวแล้วก็ตอกเข้าไปนะครับแล้วก็ขันน็อตทางด้านนี้นะครับน็อตมันก็จะเวลายิงออกยิงเข้าน็อตตัวหลักนี่แหละมันจะหมุนตามนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ ผมจะให้เพื่อนๆได้ดูรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะฮะก็คือเขาจะใช้วิธีการตอกนะครับตอกน็อตเข้าไปจากด้านในให้ออกมาด้านนอกนะครับน็อตตัวนี้ก็จะเอาไว้สำหรับขันล้อนะครับเห็นไหมครับว่าเขาใช้วิธีการตอก นะฮะและบางครั้งเนี่ยนะฮะเวลาถอดน็อตออกถอดน็อตเข้าเนี่ยนะครับ เราคลายน็อตออกคลายน็อตเข้าทางด้านนี้ถ้า เบ้าตัวนี้มันหลวมนะครับหรือว่าน็อตเรามันยึดติดกับตัวจานตัวนี้ไม่แน่นพอเวลาเรายิงน็อตออกยิงน็อตเข้านะฮะมันจะหมุนตามทีนี้มันหมุนตามเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีวิธีการแก้ก็คือใช้เหล็กเอามาออกนะครับออกพาดมานี้เชื่อมติดกันตรงนี้เพื่อไม่ให้มันหมุนตามนะครับแต่ถ้าใช้ไปนานๆแล้วมันหลวมก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ส่วนบางคนเนี่ยนะครับมีปัญหาถึงขนาดว่าพอมันหลวมมากๆเข้าเชื่อมแล้วน็อตมันก็คลอนได้อย่างเงี้ยถ้าเบ้าตัวจานตัวนี้มันหลวมนะครับเขาจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนหัวดุมใหม่เลยนะฮะเนี่ยก็คือปัญหาอีกอย่างหนึ่งสำหรับน็อตที่มันไม่ค่อยจะแข็งแรงสักเท่าไหร่ถ้ามันเป็นน็อตทรงนี้นะครับค่อนข้างที่ความแข็งแรงมันจะน้อยแต่ก็มีวิธีการแก้นะครับยกตัวอย่างว่าเอาเหล็กไปทาบไว้อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เชื่อมติดเลยนะครับหาเหล็กแค่เป็น สักประมาณ3หุ่น4หุ่นเนี่ยเงี้ยนะฮะเอาไปเชื่อมติดไว้ให้มันล็อกหัวน็อตไว้นะครับทั้งสองตัวอยู่คู่กันน็อตมันก็จะไม่หมุนตามครับ นี่ครับก็คือเป็น หัวดุมเพลาลอยเหมือนกันที่ต่างจากแบบนี้นะครับแบบนี้ก็คือ จะตอกจากด้านนี้ลงไปเหมือนกันแต่เขาจะขันอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับมันก็จะแข็งแรงกว่า อย่างสมมติว่าผมจะให้เพื่อนๆได้ดูตัวอย่างนะครับนี่ฮะอย่างแรกที่ผมเคยให้เพื่อนๆได้ดูตอนต้นคลิปนะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีการล็อกหัวด้านในนะฮะก็จะมีความแข็งแรงเนาะแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับก็คือที่ตอกมาจาก ด้านในนะครับเห็นไหมครับถ้าเราขันน็อตตึงหรือคลายน็อตออกบางทีน็อตหลักมันหมุนตามเนี่ยนะครับ น็อตแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะต้อง เปลี่ยนอยู่บ่อยๆนะฮะ ต่างจากน็อตแบบนี้ครับโอเคฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับลองเลือกกันดูนะว่าเวลาที่ท่านจะใช้เพลาลอยเนี่ยนะครับท่านลองดูนะว่า น็อตเพลาลอยแบบไหนที่มันแข็งแรงนะครับ ที่มันจะคงทนถ้าเราเลือกที่จะใช้งานนั้นควรที่จะเลือกเพลาลอยที่มันแข็งแรงแข็งแรงนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ